สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำตกหมูนะคะ น้ำตกหมูแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนี่นะคะ หมู อันนี้เราไม่ได้หมักนะคะ แต่เราซาวเกลือนิดนึงเนาะ ซาวเกลือให้พอออกเค็มๆนิดนึงนะคะนี่ หมูไอ้นี่เนาะ ไม่ใช่หมูเนื้อแดงหรอก หมูสันคอนะคะเพื่อนๆ มี มีมันนิดๆแทรกนี่นะคะเพื่อนๆนี่ เราไม่ได้ย่างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกับ กระทะเชฟรอนนะคะ เรามีกระทะเชฟรอนนะ ทำแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ มะนาว มะนาว แล้วก็เครื่อง หอมๆเนาะ ก็จะมี ใบผักชีฝรั่ง ก็ ผักชี แล้วก็สะระแหน่ใช่ไหม อันนี้สะระแหน่ใช่ไหม ใบหอมๆเนี่ย แล้วก็เราก็จะมีนี่นะคะเพื่อนๆเครื่องปรุงลาบน้ำตกนะคะแบบนี้
睡睡，我真的睡着了。
อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปย่าง เครื่องปรุงก็ธรรมดา ที่เรามีในครัวเรือนเนาะ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยนะคะ ไปย่าง หมูกันเลยค่ะ ไปค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะมีกระทะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอามาย่างกับกระทะอย่างนี้แหละ ติดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ไฟกระทะร้อนเดี๋ยวเราก็ ผ่อนเนาะ ผ่อนให้กระทะ ไม่ต้องแรงมากเนาะ เดี๋ยวรอกระทะแป๊บนึงนะคะ รอกระทะร้อนแป๊บนึง นี่นะคะ กระทะเริ่มร้อนเนาะ ไฟแรงเนาะ เราก็หรี่ไฟให้เบาๆนะคะเพื่อนๆ หรี่ไฟให้เบาๆ แล้วเราก็ไปเอาหมู มาย่างนะคะ เอาหมูไปย่างค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายๆเนาะ แค่นี้ก็พอเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะ นี่ให้ดูเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ากลัวไหม้เราก็เอาไฟลงอยู่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเอาให้หมดเลยเนาะ
睡睡，我真的睡着了。
เอาไว้ทำไมเนาะ เราก็จะกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆกลับข้าง เพราะว่าตอน ตอนที่เรา ลาบเนาะหรือว่าเราทำน้ำตกเราก็ทำให้สุกอีกทีนึงเนาะ ถ้าเผื่อกลัวไม่สุกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะนำ หมูของเราไปรวนอีกเนาะ ตอนนี้เราก็ย่างไว้ก่อน ทำง่ายๆนะเพื่อนๆ อันนี้หมูเราไม่ได้เราไม่ได้หมักเครื่องอะไรเลยนะเราแค่ซาวเกลืออย่างเดียว เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะอีกสักแป๊บเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเหลืองหรือยังนี่นะคะ เราก็ปล่อยให้เหลืองอีกสักนิดเนาะ ดูก่อน เกือบจะได้แล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเราเรากลัวว่าจะไม่สุกเราก็ ย่างให้เหลืองๆเนาะก็ย่างแบบเตาเทฟลอนนี่แหละ กากระทะเทฟลอนไม่ใช่เตาเทฟลอนเนาะพูดผิดอยู่เรื่อยเลย นะคะ
这一次
นี่นะคะเพื่อน
我真的睡着了。
กำลังเหลืองเลย ใกล้จะเหลืองแล้ว ถ้าได้ตรงท้องเขาก็จะอร่อยนะเพื่อนๆเนาะ ที่เขาเอาไปทำน้ำตกอะเนาะ แต่นี่เราได้แค่สันคอ อันนี้ก็ไม่แข็งเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็มาดูเนาะนี่ นะคะเพื่อน สุกแล้วแหละ หรือเราจะให้เหลืองกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเหลืองมากก็จะแข็งนะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะไออะไรนะตรงท้องมันนะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไฟเริ่มแรงนะคะเนี่ยโอ้พอดีแล้วเนี่ยหอมๆเดี๋ยวเราก็ นะคะเพื่อนๆพอแล้วนะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำตกกันเลยนะคะ ไปค่ะเราไปทำน้ำตกกัน นะคะเดี๋ยวไปทำน้ำตกกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาซอย หมูเนาะแต่ว่าหมูเราร้อนเนาะเดี๋ยวเราซอยไอ้นี่ไปรอก่อนเนาะ
这一次
นี่นะคะ
我真的睡着了。
หอม ใส่หอมเยอะๆเนาะ หอมแก้หวัดนะคะเพื่อนๆ โอ้ยดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก นะคะซอยหอมแล้วเนาะ ผักไว้นะคะ จะซอยผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆ เก็บไว้ก่อนเนาะ มันก็จะมีนี่เนาะ อันนี้ใบอะไรนะสะระแหน่ สะระแหน่ อันนี้เด็ดเอาก็ได้นะคะหรือว่าซอยก็ได้เนาะ เด็ดแล้วก็ซอย สะระแหน่ ใส่ผักชีสักหน่อย ชีก็งามๆเนาะ ใส่ผักชี มะนาวเดี๋ยวเราก็ปาดไว้เนาะ คลึงก่อนนะคะ ถึงจะมีน้ำ แกะเม็ดออกให้หมด
这次我真的睡着了。
เราก็จะมาซอย หมูนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ไม่มีแดงแล้ว สุกแล้ว ใส่หม้อนะคะใส่หม้อ ทำเล็กๆเนาะ ชิ้นบางๆ เนี่ยนะคะเราก็ซอยหมูเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะนำหมูไปรวนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาหมูไปรวนก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเรามาลวนหมูกันก่อนนะเพื่อนๆก็เอาน้ำเทใส่เนาะเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไป เราไม่มีน้ำซุปเราก็เอาน้ำธรรมดานี่แหละ แล้วเราก็จะใส่นี่นะคะเพื่อนๆใส่รสดี ใส่รสดีไปเลยนิดหน่อยนิดหน่อย ใส่รสดีค่ะ ทำให้หมูสุกเนาะแต่ก็เขาก็สุกแล้วแหละนี่เพื่อน
这一次我真的睡着了。
เดี๋ยวหมูสุกเราก็จะไปปรุงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลาบมา ลาบเนาะเรียกลาบแล้วเนาะ เราปรุงกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก่อนอื่นเราก็จะมีนี่เนาะ ตัวช่วยนี่นะคะอุ้ยมองเห็นไหม รสลาบหรือน้ำตกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ไปเลยนี่ใส่ไป อันนี้ก็จะหอมนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะเพราะว่ามันจะหมดอยู่แล้ว คน เรามาปรุงกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะใส่นี่เนาะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล หนึ่ง แล้วก็ใส่พริก พริกป่นนะคะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่ไปเผ็ดๆอุ้ยเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกิน เผ็ดเกินมันก็จะไม่แซ่บ แล้วก็จะมีผงนัวนะคะเพื่อนๆผงนัว น้ำปลาค่ะน้ำปลา ก็คนนะคะ แล้วก็ขวนขวนเนาะคนคน ชิมดูเนาะก่อนที่เราจะใส่ผัก กับ ชิมก่อน เสร็จแล้ว
这次我真的睡着了。
ใส่นี่นะคะ ข้าวคั่ว หรือกระเบือ ใส่กระเบือ หรือข้าวคั่วนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆเนาะ แล้วเราก็จะใส่ มะนาว ไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวไปนิดนึง บีบมะนาวไปนะคะ มะนาวก็ไม่ค่อยจะมีน้ำเนาะ แต่เครื่องปรุงรสเราก็เขาก็เปรี้ยวๆแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะใส่ ผักค่ะใส่ผัก ใส่ผัก ไปเลยเยอะๆใส่ไปหมดนี่แหละ กินผัก ทำง่ายๆนะ สไตล์สไตล์บ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยค่ะนี่ นี่นะคะน้ำตกหมูเราเนาะ แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆนี่ กินกับผักสดๆนี่ผักสะระแหน่ สดๆนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องขนมง่ายๆสไตล์วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนี่นะคะอร่อยค่ะเพื่อนๆง่ายๆสไตล์วิไลค่ะง่ายๆบ้านๆเนาะ ขอบคุณค่ะ